สองชั่วโมง เดี๋ยวเราหาอะไรทำก่อนละกัน ตอนนี้มีป้ายบอร์ด quest อะไรด้วย หาดอกเดซี่หรือเปล่าอันนี้อ๋อใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างสองชั่วโมงนี้เราไปหาเดซี่กัน โอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเกือบจะครึ่งแล้ว แต่นี่คือวัตถุดิบที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดนะคะ เห็ด เห็ดจำนวนมาก เมล็ด เมล็ดป่าจำนวนมาก แล้วก็ดอกไม้จำนวนหนึ่งเลยแหละ แต่ไม่มีเดซี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่รับ quest เมื่อกี้ก็แล้วกัน quest หาเดซี่ เพราะว่าถ้าเรารับมาแต่เราหาให้เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาซื้อเมล็ดแล้วเดี๋ยวเราไปแนะนำตัวคนในเมืองกัน ไหนดูซิมีเมล็ดอะไรขายบ้าง อ๋อ นี่ไงเดซี่